ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทอน ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ อ่าก็สำหรับ นะครับคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างนะตัวเดียว ให้สมาชิกได้รับชมกันนะเป็นสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ก็คือหลักหน่วยล่างนะฮะจะมีทั้งหมดสองสูตรนะฮะ แล้วก็จะเป็นสูตรนะครับหลักหน่วยล่างเหมือนกันนะฮะตัวเดียวเหมือนกันนะฮะเป็นสูตรที่สอง นะฮะ วิธีคิดต่างกันนะสมาชิกนะวิธีคิดต่างกันนะครับแต่ตัวเลขมันชนกัน ทั้งห้างวด ฮะจะเดินระยะสั้นๆห้างวดแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเทียบชนให้ เดี๋ยวผมจะมาเทียบชนให้ช่วงท้ายๆนะครับทั้งสองสูตรเลย นะครับก็ เป็นสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะหลักหน่วยล่างนะฮะงวดสูตรนี้คลิปนี้นะครับ ก็ดูให้จุใจเลยสำหรับสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะแบบเสียวๆเลยนะสมาชิกนะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะช่องแอดทร ชาแนล นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจนะครับได้ทำสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ อ่ะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับคำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะอ่ะ นะครับหลังจากที่หายไข้ไปอันนี้ก็จนเจียนจะมาอีกนะสมาชิกนะเพราะอากาศเนี่ยโอ้โหหนาวเหลือเกินกลับมาหนาวอีกฮะ รอบที่สองแล้วนะฮะเสียงก็ทะแม่งทะแม่งแล้ว แต่ก็กิน ยานะฮะรัดไว้แล้วนะสมาชิกนะไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะ เพิ่งเป็นไปเมื่อ นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะฮะเพิ่งจะหายไป อันนี้ก็เสียงก็จะเริ่ม เปลี่ยนแปลงเยอะ <laughs> อาการหนาวจริงๆนะสมาชิกนะหนาวจริงๆนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะสมาชิกนะอ่ะ เข้าเรื่องกันนะ มาดูหลักหน่วยล่างนะสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะ หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะสมาชิกนะถ้าสมาชิกชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่าน นะครับถูกผิดนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะสมาชิกนะทำตามสูตรนะฮะเอางวดที่หนึ่งสูตรได้เลขสี่นะพอดอกหกสี่ ครับ เลขสี่ก็มาที่ หลัก หน่วย นะครับหลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาต่อกันด้วยหลักหน่วยล่าง สูตรที่สองตัวเดียวนะครับเพียวๆเลย ได้เลขแปดนะฮะพ้นออกศูนย์ แปดครับ เลขแปดนะสมาชิกนะก็มาที่ นะ <coughs> หลักหน่วยบนเอ้ยหลักหน่วยล่างหลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สองนะถูกงวดที่สองตามสูตร นะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่สามนะสมาชิกนะงวดที่สาม สูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับได้เลขสี่นะครับผลออกหนึ่งสี่ครับ ผลออกหนึ่งสี่ เดี๋ยว เริ่มคันคันคอแล้วนะพูดไปสักหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยว จิบยาแก้ไอไปด้วยนะสมาชิกนะอันนี้ยาแก้ไอ <laughs> จิบไปด้วย เดี๋ยวจะไอนะฮะ ขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะขัดจังหวะแป๊บหนึ่งนะจะคันคอละ จิบยาซะหน่อย <laughs> อ่ะ มาต่อนะครับกันงวดที่สี่นะงวดที่สี่สูตรได้เลขแปดตัวเดียวพนออกห้าแปด ครับก็ เลขแปดก็มาที่ หลักหน่วย ล่าง ที่หลักหน่วยล่างอ่ะถูกเป็นงวดที่ สี่นะครับถูกงวดที่สี่สมาชิกนะ ก็ พิจารณาเอานะครับสมาชิกนะผมมีสูตรแจกอยู่แล้วนะครับ เอางวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรได้เลขเจ็ดตัวเดียวพอออกสี่เจ็ด นะพอออกสี่เจ็ด อ่ะเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยล่าง อ่ะถูกเป็นงวดที่ห้านะถูกงวดที่ห้า อ้าวงวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะจะได้เลขตัวไหนอ่ะสมาชิกไปนะครับ พิจารณานะครับไปด้วยกันเลยนะสมาชิกนะสูตรที่หนึ่งอันนี้ก็คือวิธีทำนะครับ หลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่ง วิธีทำ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยล่างหนึ่งครั้งนะ แล้วก็มาบวกนะหลักร้อยเลขสาม ตัวหน้าครับครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้าย ครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็มาบวกเลขสองคงที่นะก็จะได้เลข หลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่ะ มาบวกกันดูนะฮะหนึ่งบวกสองลงท้ายเลขสาม สามบวกเจ็ดก็ได้ศูนย์นะ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ก็ได้แปดนะครับแปดบวกสี่ลงท้ายเลขสอง สองมาบวกเลขสองคงที่นะก็จะลงท้ายด้วยเลขสี่ฮะ วันนี้หลักหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งได้เลขสี่นะสมาชิกนะอ่ะมันจะชนกันหรือเปล่ากับสูตรที่สองอ่ะแคปสูตรแรกไว้ก่อนฮะอันนี้ก็คือสูตรแล้วก็วิธีคิดวิธีทำนะ ลองย้อนขึ้นไปดูก็ได้นะสมาชิกนะว่าผมจะนะครับ จะได้เหมือนผมนะครับคำนวณหรือเปล่านะครับ ก็แคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปเติมนะ หน่วยล่างนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับในคลิปนี้ได้เลขสี่นะสมาชิกนะได้เลขสี่ อ่ะฝากพิจารณาด้วยนะ งวดประจำวันที่นะครับ หนึ่งนะครับทับสองนะทับหกห้าเอ้ยทับหกหกอ่ะ พิจารณาเอาเองนะครับ ได้เลขสี่นะ สูตรที่หนึ่ง อ่ะแคปไว้นะฮะสูตรที่หนึ่ง นะครับได้เลขสี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ทั้งสองสูตรนะฮะสูตรท้ายอ่ะ ไปต่อกันสูตรที่สองนะฮะสูตรหน่วยล่างสูตรที่สองนะครับในคลิปนี้ ครับ <coughs> งวดที่หนึ่งนะฮะสูตรได้เลขสี่พนออกหกสี่ นะครับ เลขสี่นะก็มาที่หลักหน่วยนะหลักหน่วยหน่วยล่างนะถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับ อ่ะงวดที่สองนะสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ ได้เลขแปดนะฮะพอออกศูนย์แปด นะพอออกศูนย์แปด อ่ะถูกนะเป็นงวดที่สองอ่ะถูกงวดที่สอง ครับ เอามาต่องวดที่สามนะงวดที่สามสูตรได้เลขสี่ตัวเดียวพอออกหนึ่งสี่ สี่มาที่หลักหน่วยล่าง เป็นสูตรระยะสั้นๆนะครับเข้ามาห้างวดนะครับ ห้างวดแค่นี้แหละนะสมาชิกนะถ้าย้อน คงไม่เข้านะฮะสมาชิกนะก็ลองไปทำย้อนดูก็ได้นะฮะเอา งวดที่ งวดที่สี่นะฮะสูตรได้เลขแปดตัวเดียวเพราะพนออกห้าแปดนะเลขแปดนะก็มาที่หลัก หน่วยล่างนะครับตัวเดียว ถูกเป็นงวดที่สี่นะถูกงวดที่สี่ เอามาต่อกันงวดที่ห้านะงวดที่ห้าสูตรได้เลขเจ็ดตัวเดียวพนออกสี่เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะก็มาที่ ครับ หลักหน่วยล่าง มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ห้า ถูกงวดที่ห้า อ่ะ ครับไปคำนวณนะครับวิธีคิดวิธีทำมาเลยงวดนี้สูตรที่สองนี้อาจจะได้เลขตัวไหนนะครับ อันนี้สูตรที่สองนะสมาชิกนะสูตรที่สอง ครับ <coughs> สูตรที่สอง อันนี้สูตรที่หนึ่ง ครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง อ่ะมาดูสูตรที่สองกันงวดนี้ได้เลขตัวไหน เนี่ยวิธีทำนะก็แคปสูตรไว้นะ สูตรวิธีทำมันต่างกันนะสมาชิกนะแต่เลขมันชนกันห้างวด ตัวเดียวทุกสูตรเลยสำหรับหน่วยล่างนะสูตรนี้ อ่ะงวดนี้นะสูตรที่สอง หลักหน่วยล่างตัวเดียววิธีทำนำหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง เอามาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขเจ็ดคงที่ ก็จะได้หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะสูตรที่สองอ่ะ ห้าบวกสี่ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสี่ลงท้ายเลขสาม สามบวกสี่ลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสามลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปด ท้ายเลขแปด แปดพอบวกเลขเจ็ดคงที่แปดบวกเจ็ด นะครับแปดบวกเจ็ดก็จะลงท้ายด้วยเลขห้าฮะสูตรที่สองได้เลขห้าอ้าวมันไม่ชนกันหางวดนี้นะได้เลขสี่กับเลขห้าเลขพี่เลขน้องกัน ก็ นะครับ ถ้าสมาชิกนะครับ ไม่ชอบก็มองผ่านนะงวดนี้ได้เลขสี่กับเลขห้านะฮะ นะสูตรแรกได้เลขสี่สูตรที่สองสูตรนี้ได้เลขห้าวิธีทำอ่ะวิธีทำนี่ต่างกันนะสมาชิกนะนี่ฮะวิธีทำสองสองสูตร นะอันนี้สูตร อันนี้สูตร สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่เอ้ยอันนี้สูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สอง อ่ะนี่วิธีทำต่างกันนะฮะแต่ตัวเลขนะครับ มันชนกันแต่งวดนี้ไม่ชนนะชนกันมาทั้งหมดเลยห้างวดที่ผมทำย้อนให้ดูงวดนี้มันไม่ชนกันนะ อ่ะสมาชิกก็แคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสูตรที่สอง นะครับ แคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วสูตรได้เลขห้านะ สำหรับสูตรที่สองนี้ครับ จะมาไหมเลขห้าสูตรที่สองก็ฝากพิจารณาด้วยนะ ลงให้งวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับสองทับหกหก สำหรับสูตรที่สองนี้ได้เลขห้านะสมาชิกนะอ่ะมาเทียบสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี้เทียบกันอ่ะเทียบกันแบบนี้ให้ นี่ฮะ งวดแรกสูตรชนกันที่เลขสี่ งวดที่สองสูตรก็ชนกันที่เลขแปดงวดที่สามสูตรชนกันที่เลขสี่งวดที่สี่สูตรชนกันที่เลขแปด งวดที่ห้าก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรชนกันที่เลขเจ็ดนะฮะ ก็มาที่หลักหน่วยทั้งหมดเลยเอางวดนี้สูตรแรกสูตรที่หนึ่งก็คือสูตรนี้ได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขห้ามันไม่ชนกันฮะ ก็พิจารณาเอาฮะคิดว่ามันมาไหม อ่าสองตัวนี้ถ้าไม่ชอบสี่กับห้าก็ผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยหลักหน่วยล่างเทียบชนกันให้สองสูตรอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ